เอาแล้วติดตามชมเส้นทางบันเทิงและละครเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซเป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ค่ะ อินทริยานิรักขันติปันทิตา คนมีปัญญาย่อมควบคุมการแสดงออก
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับไปดูการคลายร้อนของชาวเมืองเซาเปาลูที่ประเทศบราซิลครับเขาออกมาร่วมกันเล่นน้ำคลายร้อนแล้วก็ผ่อนคลายกันที่บริเวณน้ำพุในเมืองเมื่อวานนี้ตามเวลาท้องถิ่น เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดจากคลื่นความร้อนส่งผลให้มีอุณหภูมิสูงกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียสลากันไปพร้อมภาพนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ